หากเธอชอบฟังเพลงก็คงจะมีบทเพลงสักเพลงที่
สวัสดีวันนี้เรากำลังเดินทางไปเรียน ไม่รู้ย้อนแสงหรือเปล่าวันนี้ใส่ชุดใหม่ที่บอกผู้ชมไว้ว่าจะใส่ชุดใหม่แต่ว่าวันนี้หนาว ชุดใหม่
ดูชุดสิวันนี้เป็นสาวแล้ว ดูรองเท้าไว้หน่อย รองเท้า
ว่ามันย้อนแสงมันถ่ายไม่เห็น
เอาเหรอ
เอาเป็นว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะคะ
เป็นคนที่รู้ใจ อยากมีบ้างไหมคนดี ฉันอยากเป็นเพลงรักที่เธอเลือกไว้ในใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนอัดแล้วเนาะ อัดแล้ว วันนี้ก็มารวมตัวกันที่ห้องเดิมสามทุ่มห้านาที ก็ วันนี้ก็สนุกดี อืม ก็เรียนก็รู้เรื่อง แต่ว่าอากาศก็เนาะ ตอนกลางวันก็ร้อน ตอนกลางคืนก็หนาว วันนี้ไปเอาบัตร
ประจำ
ตัว
ต่างดาว
ประจำตัวชาวต่างชาติ
บัตรเอเลี่ยนบัตรเอเลี่ยน
อืม ประมาณนั้นแหละ ไปเอามาแล้ว เป็นที่เรียบร้อย วันนี้ก็สนุกกับการเรียนมาก อาจารย์นากาโมโตะสอนได้สุดยอดเลย มีเพลงด้วยนะก่อนจบได้ร้องเพลงด้วย
คิดถึงอาจารย์ฮิราตะมาก
คิดถึงอาจารย์ฮิราตะ
วันนี้เรากินข้าวเที่ยงได้เจอกับริวด้วย
เนี่ยประเด็นก้อยเลย
ดีใจ
พูดดังๆนะกล้องไม่ได้ยิน
ได้เจอริวด้วย I love you
โอ้ยแต่เขา คิดดูนะถ้าเขามาดูอ่ะเขาคงจะแบบว่าเนาะระวังโดนเมงเตะก้น
โอ้ยเออว่ะ คงเมง
ก็ อยากจะบอกทุกคนว่าพวกเราสบายดี มั้ง การมันไม่ค่อยพูดวันนี้พูดไม่ได้ปากเป็นแผล
เจ็บปากกัดปากเน่า
สงสารอยู่
อย่าพูดอย่างนั้นจะเจ็บปาก
ปากเน่าไม่ไหวเลย ก็
เจ็บมากเลยเกิดมาไม่เคยเป็นร้อนในเยอะขนาดนี้มาก่อนจะบอกว่านั่งนับวันนี้ยี่สิบกว่าแผลปากล่างอ่ะยี่สิบกว่าแผลจริงๆไม่ได้ฟังผิดนะยี่สิบกว่าแผล แล้วข้างบนก็เป็น หกเจ็ดแผลเป็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ยังมีเป็นเหงือกข้างนอกแล้วก็เหงือกข้างในตรงนี้แบบโอ๊ย
พรุ่งนี้เราจะพากัดไปตัดปาก
อืม <laughs>
อาจจะเป็นเพราะว่าพูดมากเกินไปพระเจ้าลงโทษ
เออ วันนี้จะมาว่าวิชาสุดท้ายของอาจารย์เอสกิใช่ไหม บิวอะโดนเรียกชื่อบ่อยมากเลย
อืม
โดนแกล้ง
จริงๆ โดนแกล้งรู้สึกเหมือนทุกคนแกล้งอ่ะ โอ้ไม่ไหวเลย รู้จักเยอะก็อย่างเงี้ยเนาะลำบาก
นี่แหละ
โดนแกล้ง
อาจารย์พูดมากกว่าเองนะ
เออนิดนึง
เอายังใช้ไปสองร้อยสามสิบสองเอง
เอาเป็นว่าวันนี้เราขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้ จะเกิดอะไรขึ้นในวิชาเรียน มาพบกันสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
はい、どうぞ。忘れ物ないよう見てってください。はい、ありがとうございました。